สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกีตาร์มาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นโปร่งไฟฟ้า Takamine นะครับรุ่น จี วาย หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม อี นะครับ เป็นไซส์ขนาด สี่สิบ นิ้วนะครับ ก็ภาคไฟฟ้านะครับ ก็เสียงดีมากนะครับ ภาคไฟฟ้ารุ่น ที พี นะครับ สี่ ที นะครับ สวยงามครับ ตัวนี้น้องก็ซื้อมาจากนครหลวงนะครับ ก็ซื้อมา สักประมาณเกือบปีนะครับ ก็ไม่ได้ใช้นะฮะ คือใช้งานน้อยมากนะครับ ตัวนี้ก็ลงสาย elixir เบอร์ สิบเอ็ด ไว้นะฮะ ครับ ก็รอยนี่ไม่มีเลยนะครับ มีที่คอจากการเก็บนิดเดียวนะครับ ภาคไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกติ เสียงดีครับ ครับ อันนี้เสียงที่ที่ที่บันทึกอยู่ก็จะเป็น อ่าผมต่อแอมไว้เลยนะครับแอมแอมเบลเล็ต นะครับ เสียงดีมาก touching อยู่ที่ สอง มิลนะครับ ก็สภาพสวยนะครับ ครับเสียงดีนะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ รวมส่งแล้วก็มีกระเป๋ากรุฟองน้ำนะครับ ก็ซื้อมาพร้อมกีตาร์นี่เลยครับ ก็ตามรูปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ